สวัสดีครับสวัสดีครับที่รับพี่น้องบอกไปทุกทุกคนครับผมกับซองเดียวครับตอนนี้ครับเช็คเช้าแล้วครับเช็คเช้าแล้วหมดแล้วหมดแล้วโป้ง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 เป้งเลยปัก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 ตุกตีตุกตุก
ของเมื่อนี่
เออเออเออเฮ้ยผู้สอนเลยผู้สอนเออสอนสอน
ว่าจำครับ
หลอดหลอดดับครับหลอดที่สามปิดเปิดให้ไหมนะครับ
บ่เกี่ยวกับเสน่ห์เลย
หลอดที่สามเนี่ยเนี่ยครับหลอดหลอดมันดับ
เต้ยคือตีเป็นวะโอ้ แม่บ่บอกว่าสอนให้เห็นเป็นวะโอ้
แม่แม่ครับ ปิดเปิดหลอดหลอดดับบ่ครับ
โอ้
หลอดมันดับบ่
เห็นมาจากกลางนี่นี่นี่กลางนี่
เออได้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 มันบอกมันบอกเห็นบ่ดิ
บ่นะครับ บึ้งบึ้งบึ้งเลขนะครับ
บอกไป เออ
ผมลืมแล้วครับ
สแนครับฮะ
ว่าได้ตีอยู่
หนึ่งแปดหนึ่ง
บ่หาบ่หาว่าได้ตี
หนึ่งแปดหนึ่ง
เออ
สแนครับ แม่นครับ หนึ่งครับ
เออเออเออเป็นไหนเออเออ เออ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 
แค่นั้นเดี๋ยว
อดหัวเลย
แล้วก็บอกก็สอนจำนะ
เออเออเออให้ให้ให้
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ผู้ใดห้องไว้ไว้วะ
ยามลอกตีสองมือตัวมันตีมือเดียวตี
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เพื่อนยังนี่
ฮะ
เพื่อนยัง
นวดนวด
โอ้
เห็นว่า
คือว่าเคยบอกเคยสอนจังเทียคือหา
เออ เออเออเออ
คือเห็นเป็นช้างกูอยู่ไหนจริงๆจ่าพนมนะ
เออโอ้เนาะ
เบื้องหลังหลาย
นั่นมันตียังมึงขึ้น คนนั่น
บอกให้มึงหม่ำจกมกไปมึงยังจ้าบ่นม
เลี้ยงวัว
โอ้ย
นักดนตรีเขานักดนตรีเรียนมาเรียนดนตรีบ่แม่นออกเกษตรกรมาเฮ็ด
โอ้บอกจีรุนแรงเติมเลยรุนแรงเลย
กลับบ้านไปเลี้ยงงัวไป
เออ
กูอยากมีเข็มเลยกูจิมันต้องไหวกูจิแท่ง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 เบิด
เออเอากวนกันกวนกัน
ทำหนึ่งครับ
เดี๋ยว
ยังกูทางนั้นอย่างเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทายอาจารย์บทเช็คเซา ไปไปทายอาจารย์บทเช็คเซา เราเห็นบ่คือไปนะ เอาเมืองเมืองเมืองน้องเตยเช็คเซาเออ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 
สองครับ สามครับ
นี่อ่ะ เออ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 
สี่ครับ
หน้าไม่เท่าดารังดีดอก ออกไปจักถึงคนจัก จักงานดีไหม เนี่ยไปไหน
ยิงกระบอกครับ
มิดซีรีครับยังว่าเปิดเออเปิดแล้ว ไปไหน
รู้สึกครับ
ไปไหนแค่เกณฑ์ไฟก็สุดยอดแล้ว สีสามซ่าแบบซ่าซ่าไหม
เออเมื่อนั้นเมื่อนั้น
ครับ
เพื่อนเพียงยังไงแหละครับไม่เป็นจังหวะจังหวะโบเล่นตัว
นี่ไหนวะ
ไอ้ไอ้ติ๊กโตแล้วใส่สามตาได้ครับแล้วผมดูก่อน
ว่าสั่นไหมว่าสั่นไหม เนี่ยเนี่ยมาบอกว่าสอนเฮ็ดเป็นเบิดโอ้ ว่าเร็วว่าเร็ว ไปไหนไปไหน แก้ว เอื้อ เอื้อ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  ของเขาเป็นเป็นการเช็คชาติข้อเดียว เดีจังแล้วกันนะจบ เออเออ เออ เออลองลองลองว้าย ย่อยเย้ยย่อยเย้ย เออ
โอเคครับ เบสครับ
เอาฟังเบียดฟังเสียงเบียด โอเคครับ เอาตีว่าเนี่ยโอเคอยู่
โอเคครับ
ว้า
กีตาร์ครับ
กีตาร์กีตาร์
โอเคครับสองครับ
อ่าน กีตาร์สอง ยังดีดสอง
โอเคครับคีย์บอร์ดครับ
ดีดสองความรู้เรื่องแล้วเป็นไหน
ตัวล่างครับ
คณะปฐมนี่ดีดจนเบิดไล่สิดีด
เอ่อจะที่สลับกันเลยนะครับ
โอ้ อ๋อตี
ตัวตัวบีมตัวที่สี่เปลี่ยนไอเดียให้ได้ป่ะครับ ตัวที่มันสามหัวลงครับ
ก็ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะรับ
มันมีสามหัวลงตัวเดียว
ว่าแล้วว่าอาจารย์แบ่งเสียบแจ็คนี่สลับตลอดเลย
เปลี่ยน เปลี่ยนไอเดียเป็นยัง เป็นหนึ่งเก้าเก้าครับ เดี๋ยวนะครับใช่ใช่ แต่พี่โจ้นี่นี่นี่ตัวที่มันสามหัวลงตัวเดียวนี่ตัวที่สี่ครับนับเลย หนึ่งสองสามนั่นละนั่นละบอสนี่นี่นี่
เอาครับคีย์บอร์ด
ใช่ใช่นี่นี่ตัวนี้แหละครับนี่ อ่าเปลี่ยนไอเดียเป็นเป็นยัง หนึ่งเก้าเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก โอ้คือลงยาก
บานี้ตัวตัวที่สามหลอดก็คือตัวที่
ครับ โอ้ปวดสมองเอาดังแล้ว
ตัวที่สามบอมาแต่ว่าหลอดบ่ดับเป็นบ่ครับ อ่าคีย์บอร์ดตัวบนครับ สองครับ โอเคครับ เครื่องเป่าครับ
นั่นได้แล้ว กูก็เรียนมาไหนมา
ทีละตัวครับ ทีละ เทนเนอร์โอเคครับ
ห่วย เป็นไหนเป็นการเช็คเช้าดิเนี่ยเป็นไหน
จานใจโอเคครับ
เป็นไดเป็นการ check sound นี่
จานเรียบโอเคครับ
นั่นเป็นไดครับโอ้ยเร็วว่าจะว่า
ไอพีจีโอเคครับ
นั่นเอาสาวรวม <laughs> สาวรวมครับสาวรวม
ขบวนโอเคครับ
สาวรวม สุดยอด
เดียว
โอ้ยทีมงานเรานี่ check sound แล้วที่สุดในสามโลกแล้วบอกใคร
โอเคอันนี้คำ ไอจะเป็นพวก
<laughs> อ๋อ check sound แล้วอีหลีวะ แก้ว
หนึ่งเก้าเก้าครับหนึ่งเก้าเก้า สาวรวมครับ
น่านเป็นไดครับพี่น้องครับเอาฝากกดไลค์กดติดตามกด
พี่ช้าง
subscribe ครับ
ไซมอนพี่วัด
ทนหนาวปีคือเขาครับพี่น้องครับ check sound ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ผมอิงครับ ฉีก ฉีกฉีกฉีก
เห็นเมื่อไหร่เที่ยห้าเด็กรัก
บีมสองตัวมันคือดับแล้ว หนึ่งเก้าเก้าหรอปะครับ
เจ๊ยังวะ
หนึ่งเก้าเก้าได้ว่าหนึ่งหกหกเนี่ยแนมกลับหัวบ่
แม่นบ่ บ่แม่นอันบ่แม่นเพลงอันนั้นติ
เออหนึ่งเก้าเก้า
ไอเอารักมาให้มาใจมาเจ็บได้หลายแซกนี่ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นกินฮอด
มันคือว่าไป เหลือตัวที่สาม
จะได้กระแมนจะได้กระแมนเพลงนี้พอเคยพอนะ
มันมาอยู่แต่ว่าหลอดปติด หนาพวกเปิด
เออเอาเอาเอาพี่น้องครับฝากฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ครับพอกันเครื่องไหมครับ
แอดเดทเท่าไหร่ครับตัวที่สาม